แน่นอนนะคะ คุณอยู่กับอ้อมบ่ายสามสามสามบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีของวันนี้วันพฤหัสวันที่เราเตรียมตัวว่าเออพรุ่งนี้จะซ้อมหยุดแล้วนะพี่กวางนะ
ครับ
ทำงานอีกเฮือกหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะเตรียมซ้อมหยุดอย่างใหญ่หลวงถูกไหม
อือฮึครับ
เสาร์อาทิตย์ที่เป็นการหยุดอย่างใหญ่หลวง
ถูกครับ
ถูกปะบางคนก็เริ่มทยอยทำตัววันนี้ทำตัว cool down แล้วนะ เพราะว่าจะได้รู้สึกค่อยๆ soft ๆ cool down ซ้อมหยุดกันไปนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ค่ะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีกับลั่นทมนะคะต่อกันที่ให้นานกว่าที่เคยเอาอะไรดีให้นานกว่าที่เคยอยากเศร้านานกว่าที่เคยไหมไม่อยากสนุกนานกว่าที่เคยไหมก็ไม่เอามีมีความปกตินานกว่าที่เคยแล้วกันดีไหมพี่กบ
อยากให้เงินอยู่ในกระเป๋านานกว่าที่เคยครับ
ฝันไปเถอะ <laughs> ก็ถึงบอกไงเอาความปกติดีกว่าวะให้มันอยู่ได้นานๆหน่อยความปกติเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามนะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วความปกติเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าร้อนไปก็ไม่ปกติ
ถูก
เย็นไปก็ไม่ปกติ
ครับ
สุขเกินก็มีแปลกๆทุกข์ไปก็ไม่ได้นะเอาปกติดีกันละกันแล้วต่อกันที่
อืม ครับ
แบบนี้ก็ดีแล้ว Tono and the Dust
อืม
นี่คือซิงเกิลล่าสุดของเขา
ใช่ครับ
เฮ้ยเราว่าก็เป็นเสือดำนะ
ใช่
ของเสือดำใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มาเนี้ยเขาก็จะมีงานของเขาในแบบที่เขามีความชัดเจนในทรงของเขานะว่าเขาเป็นแบบนี้เขาชอบสาวแบบนี้เขาเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือซิงเกิลเขาที่ไม่ได้เป็นศิลปินเดี่ยว
ใช่ๆถูกต้อง อืม
เขาจะมี And the Dust
Tono and the Dust วงของเขา
เขาจะมี And the Dust เข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ต่อที่ Restart นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะ Daily Magic นะคะแล้วปิดท้ายกันที่กล้าพอไหมนะคะสำหรับ Potato ก็เป็น อาร์ แอนด์ บี Mix ค่ะอย่างที่บอกว่าบ่ายสามโมงกว่าๆมีเรื่องหลายเรื่องที่ถ้าเราจะต้องคุยกันมันก็คงมีความหลากหลายหนึ่งในนั้นมันจะมีเรื่องของอากาศมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็มาใหม่แล้วนะคะคุณผู้ฟังเดี๋ยวว่ากันแต่ตอนนี้สิ่งที่อยู่ในมือฉันคือที่ออฟฟิศบอกว่าช่วยเขียนใบขอทำเอาประกันกลุ่มด้วยเหลืออยู่คนเดียวยังไม่ได้เขียนอย่างเงี้ยมันจะเขียนยังไงอะ ข้อที่หนึ่งเคยถูกปฏิเสธหรือเลื่อนกัดลาเปาประกันไหมไม่เคยอยู่แล้ว
อืม
เคยได้รับการวินิจฉัยในสารพัดโรคเขาไหมอ่ะอันนี้รอดหมดนึกออกปะ
อืมอืม
ข้อสุดท้ายก็ต้องระวังกันนะโรคจิตเนี่ยบางทีคือถึงการที่ไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยามันบางทีอาจจะเป็นแค่ความเครียดนะคะไม่ต้องกังวลถูกไหมพี่กวง
ถูกครับ
ไปพบได้นะคะคุณผู้ฟัง เสพเสพยาสารเสพติดไหมไม่ใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้รอดแต่ไอ้คำถามที่บอกว่าในช่วงระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาท่านเคยได้รับบาดเจ็บไหมไม่
อือฮึ
และการเจ็บป่วยการผ่าตัดการปรึกษาแพทย์อะ
อือฮึ
แล้วคนเราต้องไปพบแพทย์ไหมสมมติมีอาการป่วยทั่วไปแบบปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะอย่างนี้มันจะเป็นหนึ่งในการเจ็บป่วยไหม
ไม่นะ เขา เขาหมายถึงว่า ไอ้ อะ ผ่าตัด หมายถึงว่า
เนี่ยมันใช้คำว่าท่านเคยได้รับการบาดเจ็บการเจ็บป่วยการผ่าตัดการปรึกษาแพทย์การแนะนำจากแพทย์เกี่ยวกับสุขภาพหรือไม่คนไปพบหมอ
ก็ต้องมีอะนะอืมเป็นหวัดก็ต้องไปหาหมอเออ
มันก็ต้องมีหรือเปล่า เออเนี่ย ข้อนี้จะให้กรอกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ห้าปีมันต้องมีพบแพทย์บ้างสำหรับบางคนแต่บางคนอาจจะไม่นะ
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวแล้วไปตรวจสุขภาพประจำปีอ่ะ อันนั้นแพทย์มาหาเราไม่ได้ไปหาแพทย์ <laughs> แพทย์มาหาเหรอแล้วเพราะมันก็จะมีอยู่อยู่หนึ่ง
ใช่ๆ อ๋อ
stop ที่เราก็ต้องพบแพทย์ป่ะ
ใช่ครับ
อันนั้นนับไหมอะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะบางทีเราก็งงนะ
อืม
ไม่รู้จะต้องยังไงหรือต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษจะดูง่ายกว่าเนี่ย had a sickness อะ had an operation มันก็ไม่ได้ had อะ consult a doctor อะ
อืม
ค่ะถ้า consult a doctor อะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันก็มีโอกาสที่เราจะ consult a doctor ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังอ่ะก็ดูแลตัวเองกันนะคะหลากในหลากหลายมิติเพราะว่าวันนี้นะคะก็คุณหมอที่เราดูดูเห็นเขาแบบว่ามีแบบการเคลื่อนไหวตัวใน X หรือ Twitter อดีต Twitter ที่เรียกกันน่ะนะคะว่าด้วยเรื่องของ ดับเบิลยู เอช โอ พี่กวงคุณผู้ฟังเห็นยัง
นะครับ
ฮันน่าตื่นเต้นอีกแล้ว
คือ
อ่ะเป็นภาษาอังกฤษข้ามไปก็คืออาจารย์มานพนะคะอาจารย์อ่าคุณหมอวรฉัตรแล้วก็อาจารย์ปกรัฐใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ
ใจความรวมๆค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็มีแถลงเกี่ยวกับผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องปอดอักเสบนะคะปอดบวมที่มันระบาดในจีนมีทั้งปักกิ่งและจังหวัดเหลียวหนิงก็คือเขาบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่หายากกว่าจะรู้ว่าคนป่วยคนตายไปเท่าไหร่ถึงแบบค่อยปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็บอกว่ายังไม่ทราบว่าเกิดจากเชื้ออะไรแต่ก็ได้ขอให้ทางจีนเนี่ยสืบสวนและรายงานข้อมูลต่อนานาชาติด้วยนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลหลายแห่งแน่นมากและอาจจะมีความถูกสงสัยว่ามีการปิดบังข้อมูลหรือเปล่าเพราะในสองจังหวัดที่เขามีการระบาดเนี่ยมันห่างกันตั้งแปดร้อยกิโลเมตรฉะไหนมันถึงมีจำนวนคนป่วยที่เยอะใช่ไหมคะแล้วคุณหมอรอยฉัตรเขาก็บอกว่าไวรัสทางเดินหายใจเนี่ยนิสัยจะคล้ายกัน
อืม อือฮึ อืม อือฮึ
ต่างกันที่ความรุนแรงของโรคและความไวในการกระจายของเชื้อเพราะฉะนั้นใดๆก็คือใส่แมสมันก็ช่วยนะเรื่องของสารคัดหลั่งตอนนี้ที่เป็นเรื่องที่มันห่วงคือโควิดถึงแม้อาการจะเบาถูกไหม
ครับ
แต่มันก็จะมีไข้หวัดป่ะพี่กวงไข้หวัดใหญ่ป่ะ
ไข้หวัดใหญ่ ใช่
อันนั้นก็กระจายโดยสารคัดหลั่งเหมือนกันป่ะ
ใช่ครับ เหมือนกัน เหมือน เหมือนหวัดเลยอืม
ใช่ไหมก็คือสารคัดหลั่งมันก็มีผลและยังคงจะต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ใช่ครับ
แล้วก็เอ่อไม่แค่แกะเกา
อืม
เผื่อถ้าไปจับอะไรมาก่อนที่จะจับทวารทั้งเจ็ดของคุณที่มันสามารถเอ่อแทรกซึมอะไรได้เนี่ยต้องล้างมือก่อนป่ะ
ถูกครับ
ถูกไหมมันก็ต้องมีการเฝ้าระวังดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะตอนนี้และโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันคลืบคลานมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานแดงแดงเป็นบางวันเมื่อเช้าส้มค่ะ
ใช่ อือฮึ
คือไม่ใช่น้ำนะคะ
อืม
อากาศอากาศถ้าส้มแล้วนี่ก็เริ่มมีผลแล้วนะบางคนเริ่มไอแล้วนะ
อือฮึ
<coughs> แต่บ่ายนี้โอเคขึ้นมาแค่เหลือง
กลับกลับมาเขียวแล้วจ้ะ
เหลืองเหลืองเขียวเขียวไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ก็ไปไปมามา
อืม อืม
ก็ถ้าอย่างนี้ก็ยังพอไปเที่ยววิ่งเล่นได้
ใช่ ๆ ๆ
ไปเดินเล่นได้นะคะออกกำลังกายกันสักนิดนึงงั้นน้องถามนิดได้ไหมคะ
ครับ
คุณเป็นโควิดกันมาแล้วกี่ครั้ง
อือฮึ
ไม่เป็นตอบไม่เป็น
ครับ
เป็นมาแล้วหนึ่งก็หนึ่ง เป็นมาแล้วสองก็สอง
อืม
มันไม่มีอะไรผิดถูกอยู่แล้วป่ะ
ใช่ครับ
แต่อยากรู้ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังเป็นมาแล้วกี่ครั้ง พี่กวงเป็นแล้วกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
พี่กวงหนึ่งครั้ง คุณผู้ฟังเป็นมากี่ครั้งแล้วคะ
E F M Shock News.
เบนซินขึ้นอีกแล้ว ฝ่ายปกครองวอนเพื่อนๆ เลิกล้อเบนซิน เพราะเป็นคนขึ้นง่าย
E F M Shock News.